บทที่สิอา็ตอานาติยปริตสัพรโรคะวินิมุตโตสัพสันตาปวัชิตโตสัพะเวรมะมติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสพีติโยวิวัชชนตุสัพรโรโควินัสตุมาเตภวัตว,วันตรารโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาธนาสีริส,สนิจังวุธ,ธาปจายโนจัตตาโรธรรมา วัฒนติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่12อาทิตตปริยายสูตรเอวมีสุตังเอกังสมัยยังพระขวาขยายังวิหรารติขยาสีเสสัติงพิกขุสหเสนะตตระโขพระขวาพิกขุอมันเตสิ สัพพังพิขเวอธิตังกินจากพิกเวสัพพังอธิตังจากขุงพิขเวอธิตังรูปาอธิตาจากขูวิญญาณังอธิตังจากขูสัมผัสโสอธิโตย่ำปิทังจากขูสัมผ u, ัสสปัจยาอุปชติเวทยิต <tı> ังส <eyeshadow. S 1> ุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหีทุกเขหิโทมานเสเหิ อุปายาเสหิอธิตันติวทามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทางโสตสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทสคกินาโมูหคกินาอธิตังชาติยาชรามรรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปายาเสหิอธทิตตันติวทามิขานังอธทิตังคันธาอทิตตาขานวิญญาณังอธทิตังขานสัมผัสโสอธทิตโตยัมปิทังขานสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหกกินาอธทิตังชาติยาเรามรณีนะ โสเกหิปร so ิเทเวหิทุเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตตันติวัฏามิชีวหาอธิตารสสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตตังชีวหาสัมผัสโสทิตโตยัมิทังชีวหาสัมผัสปัจจยาอุปัชติ เวยทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคะกินาโทสักินาโมหกินาอธทิตตังชาติยาชรามรเนนสโสเกปิหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนสเสหิอุปายเสหิอธทิตตันติวัามิกายโยทิโตโพธพาอธทิตตากายวิญญาณังอธทิตตังกายะสัมผัสโสทิโตยมปิทางกายะสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอ,อวาทุกขมสุขังวา ตัมปีอาทิตังเกนะอาธิตตังอาธิตังราคคินาโทสกินาโมหคินาอาธิตังชาติยาชรามรณีนัสโสเกหิตปะริเทเวหิทุเกหิทุมานัสเซหิอุปายาเซหิอาธิตันติวัฏามิมโนอาธิตโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอาธิตังมโนสัมผัสโสอาธิตโตยัมปิทางมโนสัมผัสสปัจยาอุปจติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามารณนะสโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนานเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกจะกุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจะกุวิญญาณีปีนิพินทติจะกุสมัมปสสปีนิพินทติ ย่มไปทางจุจ so, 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 ักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขะสมยังอุกุขะมะสุขังวาตสมิงปีนิพินทติโสตสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมปสเสปีนิพินทติยัอมไปทางโสตสัมัสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทตุขะมะสุขังวาตสมิงปีนิพินทติ ขานาสัสม,มิงปีนิพิน odzi, ทติคันเทสุปีนิพินทติคานวิญญาเนปีนิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางคานสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทติรเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางชิวหาสัมผัสปัจจยาอุปัชติ เวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุุขมะสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติโพธะเพสุปีนิพินทติกายะกายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิทางกายสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุุขมะสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติมณสงปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติ มโนสัมผัสเสปีนิพินทิตยย่ปิทางมโนสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกระมะสุขังวาตสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมัจริยงกตังกรณียังนาปังอิทตาญาติปชานาตีติ อิทธามะโวจะภะคะวาอัตมนาเตภิกขุพภะคะวะตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัมสมินจปะปนะเวยาการณสมิงพัญะมาเนีตสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงสูติบทที่13อนัตตลรักษณสุตัง เอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาพารานสิยังวิหารติอิสิปตเนมิขททยเยตตระโคพระควาปจักวิกปจจกวคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังพิกเวนตารูปัญจะหิทังพิกเวอตาอภวิสสะณยิทังรูปังอภาทายสังวัเตยะละเทจรูเปเอวัมเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขพิขเวรูปังนัตตาตสมารูปังอาภาทายะสังวตติณจารพติรูเปเอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาหะเวทนาจะหิทางพิขเวอัตาอภวิสสะนัยทางเวทนาอาภาทายะสังวเตยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหูตุ เอวังเมเทวนามาอโหสิติยสมาจะโคพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายสังวตตินัจัลพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวตาอาภวิสานนยิทางสัญญาอาภาทายสังวตเตยยะลพเทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ ยสมาจโกภิกเวสัญญาอนันตาสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอภาทายะสังวตตินัจรลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางภิกเวอัตาอภวิสังสุในยิทางสังขาราอภาทายะสังวัตเตยุ่งและเพธาจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามา อเหสุนติยสมาจขโภพิขเวสังคาระอนัตตาตาสมาสังคาระอาพาทายะสังวัตตินัจรัติสังคาระโสเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณันจหิทางพิขเวอัตาอภวิสสะในยิางวิญญาณังอาพาทายะสังวัเตยะลัพเพทาจวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอว well ังเมวิญญานังมาอโหสิติยสมาจโคพิขเววิญญานังอนัตตาตสมาวิญญานังอาภาทายสังวัตตินาจารพติวิญญาณีเอวังเมวิญญานังตุโหตุเอวังเมวิญญานังมาอโหสิติตังกิงมัญญถาพิขเวรูปังนิจังวาอนิตจังวาติอนิตจังพันเตยัมปนาณิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนาณิจังทุกขังปะวิปรินามธรรมัง กัลังนุตังสมานุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนโเหตังพันเตตังจริงมันจะถาพิคเวเวทานานินจานิจจาวาอานิจจาวาติอานิจจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามัธม,มังกัลลังนุตังสมานุปสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสม oh oh ีเอโสมีอัตต ah, oh oh ิโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาพิขเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจจพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปรินานมะธรรมังกํลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาพิขเวสังขารานิจจา วาอนิจจาวาติอณิจจพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาริณามัรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาภิกขเววิญญาณังนิจจงวานิจจังวาติอณิจจพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณาธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามิมัสมิเอโสมีอัตติโนเหตตังพันเตตัสมัยติหาภิกเวยังกินจิรูปังอตตตานาคะตะปัจจุปันนังอจจตังวาพหิตทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปนีตังวายันทุเรสันติเกวาสพังรูปังนีตังมะมะ เนสโสหมามัสมินะเมโสอัตต,ติเอวะเมตังยถาภูตังสัม,มัปปัญญาทัทัพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตาปัจจุป,ปัน,นาอจชตาวาพระหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนสโสหมามัสมินะเมโสอัต,ตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสัมมปัญญายทัตพังยากกจิสัญญาอตีตานาฆตาปัจจุปนนาอัชตาวาภิหิธาวาโอลาริกาวาสุขุมาวินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะมีโสอตติเอวะมีตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตพังเยเกจิสังขาราอตีตานาฆตาปัจจุปนา อจชตาวาพระหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสเพสังคาราวเนตังมมาเนโสหมัสมินเมโสอัตาติเอวามีตังยถาภูตังสมปัญญายะทัทพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตาปัจจุปนังอจชตตงวาพระหิทธาวาโอราริกังวา สุขุมังวหินังวาปณิตังวายันททเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวามีตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัทัพ,พังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกรูปสัมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายป,ปีนิพินทติสังคารีสุป,ปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทาง วิรัชติวิราคาวิมุตติสุมุตตสมิงวิมุตตะมีติยาังโหติขีนาชาติมุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทาตายาติปชานาติติอิธัมโวจจพะควาอัตมานาปัจจวัคคิยาพิกูพะควโตวภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยยากรณสมิง พัญญามานีปัญจวัคคียานังพิขูนังอนุปาทายะัสสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ